สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักสงกรานต์ไหมครับ
สงกรานต์ก็เอาน้ำมาฉีดเล่น คนสาดน้ำแล้วก็เต้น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 กัน
เขาเต้น โปโป
เขาจับนมกัน
ผมก็เห็นคนแก้ผ้า
น้ำสกปรกค่ะ
มันเหม็นด้วย
ปะแป้งแรงๆใส่กัน
ต่อยกันเถียงกันค่ะ
ฉีดน้ำใส่กันแล้วก็ทะเลาะกันนะ
เอาแป้งเข้าตาเลยแสบตา
บางคนก็โดนปะแป้งแถวๆนี้ค่ะ
ถามจริงๆเหอะ คุณยังอยากให้ลูกเล่นสงกรานต์แบบนี้จริงๆเหรอ เลิกเถอะ